สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ยังอยู่เรื่องการวัดน้ำหนักนะครับ โดยการใช้นะครับเครื่องชั่งสองแขนยังอยู่ของเครื่องชั่งเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะครับ จะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลยนะครับ มีรูปครับ รูปของ กิ่งไม้นะครับ รูปกิ่งไม้ นะครับ กับฝาขวด ก็ถามว่า เห็นไหมครับจำได้ไหมว่า เครื่องชั่งตรงกันแบบนี้แสดงว่าน้ำหนักทำไมครับ เท่ากัน ถ้ามันกดลงมาแสดงว่าฝั่งนี้หนักกว่า ถ้าลอยขึ้นไปแสดงว่าเบากว่าอย่างจำได้ไหมเอ่ยนะครับ วันนี้ มาดูการกิ่งไม้1กิ่ง เท่ากับกี่ฝาครับ ลองนับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 ฝา นะครับ กิ่งไม้1กิ่งเท่ากับ7ฝา ลองมาดูฝั่งนี้ครับ กิ่งไม้1กิ่งเท่ากับกี่ลูกแก้วครับ นับดูครับ1 2 3 4 4 ลูกแก้วนะครับ ถ้าครูถามนะครับ กิ่งไม้1กิ่ง กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้1กิ่งนะครับ ก็คืออันนี้ กับ ฝาขวด1ฝา ฝา1ฝา ครูถามว่าอะไรหนักกว่ากันครับ อะไรหนักกว่ากัน กิ่งไม้1กิ่งกับฝาขวด1ฝา คำตอบคืออะไรครับ กิ่งไม้1กิ่งหนักกว่า เพราะอะไรครับ เพราะกิ่งไม้แค่1กิ่ง น้ำหนักมันเท่ากับ ฝาขวดตั้ง7ฝาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ฝาขวด1ฝาก็ต้องมีน้ำหนักน้อยกว่ากิ่งไม้1กิ่งแน่นอนถูกไหมครับ แล้วถ้าครูถามมาฝั่งนี้มั่ง ฝา 1ฝา กับลูกแก้ว1ลูก นักเรียนพอจะรู้ไหมครับว่า อะไรหนักกว่ากัน คำตอบคืออะไรครับ ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วหนักกว่าเพราะอะไรครับ เห็นไหมครับว่ากิ่งไม้เห็นไหมครับ มันมีน้ำหนักเท่ากัน ถูกไหมสองอันเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากัน กิ่งไม้1กิ่งเท่ากับ7ฝา ใช้ตั้ง7ฝาถูกไหมครับ ส่วนลูกแก้วใช้แค่เท่าไหร่ครับ4ลูกเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าวัดกัน1ฝากับ1ลูก ลูกแก้วต้องมีน้ำหนักมากกว่า เพราะลูกแก้วเนี่ยน้ำหนักเท่ากับกิ่งไม้ใช้แค่4ลูกเท่านั้น แต่ฝาเนี่ยน้ำหนักเท่ากับกิ่งไม้ต้องใช้ตั้ง7ลูกซึ่งใช้มากกว่า แสดงว่ามีน้ำหนักน้อยกว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมฮะลองไปดูอีกสัก หนึ่งตัวอย่าง นี่นะครับ เป็นรูปชมพู่ครับ เห็นไหมครับเขาถามว่าชมพู่หนักเท่ากับกี่ลูกแก้ว เราก็มาดูในตาชั่งเลยครับตาชั่งมันตรงกันแสดงว่าน้ำหนักเท่ากันนับลูกแก้วครับ1 2 3เพราะนั้นคำตอบคือชมพู่ลูกแดงหนึ่งลูกเนี่ยเท่ากับ3ลูกแก้ว ฝั่งนี้เขาเพิ่มมาครับ เพิ่มสีเขียวมา แสดงว่า จะน้ำหนักเท่าไหร่ครับ2 3หรือ5เราต้องคาดคะเนเอาครับ ปกติ1ลูกใช่ไหมครับ1ลูกจะเท่ากับ3เพราะนั้นมันเพิ่มมาแสดงว่าลูกแก้วต้องทำไมครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เพิ่มขึ้นในที่นี้คำตอบไหนเพิ่มขึ้นจากอันเดิมคือ3ครับคือ2 3หรือ5ครับ ถูกต้องครับคือ5นั่นเองนะครับเมื่อชมพู่เพิ่มขึ้นเพิ่มสีเขียวมาลูกแก้วก็ต้องมีจำนวนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับน้ำหนักถึงจะเท่ากันนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การชั่งน้ำหนักนะครับสำหรับวันนี้ก็มีงานให้3หน้าครับ172ถึงหน้า174นะครับก็เหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อ สักครู่นี้เลยนะครับนักเรียนก็ทำเสร็จก็ส่งครูประจำชั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปครับสวัสดีครับ